บทที่ 731 ระยะทางระหว่างสำนักเทียนอู่และหมู่บ้านเหมียวนั้นอยู่ไม่ไกล แต่ถนนบนภูเขานั้นขรุขระดังนั้น ทุกคนจึงทำได้เพียงเดินหรือขี่ม้าได้เท่านั้นซึ่งช้ากว่า จนกระทั่งเที่ยงทุกคนก็มาถึงประตูภูเขาสำนักเทียนอู่ ในขณะนี้เด็กสาวหลายร้อยคนมารวมตัวกันที่หน้าประตูภูเขาสำนักเทียนอู่ และคนเหล่านี้ไม่ใช่สาวกของสำนักเทียนอู่ มีผู้ศรัทธาจำนวนมากและชาวเมืองใกล้เคียงบางคนมารวมตัวกันที่หน้าประตูภูเขา เฉินผิงสับสนเล็กน้อยทำไมผู้หญิงจำนวนมากมารวมตัวกันที่หน้าประตูสำนักเทียนอู่ ทีมจัดงานแต่งงานถูกปิดกั้นอยู่นอกประตูภูเขาและไม่สามารถเข้าไปได้เลย ในเวลานี้จากหอสังเกตการณ์เหนือประตูภูเขา ผู้แข็งแกร่งระดับปรมาจารย์ชั้นยอดตะโกน ทีมแต่งงานกลับมาแล้วทุกคนโปรดหลีกทางด้วย ปรากฏว่าบรรดาสาวๆเหล่านั้นราวกับนกกระจอกแตก รังไม่มีใครสนใจ ปรมาจารย์ฉุนจัดมากจนตันเถียนของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขาจึงตะโกนใส่ลำโพงดังขึ้นไปอีกและทุกคนก็หันหลังกลับเมื่อเห็นทีมวิวาก็เบือนหน้าหนีทั้งสองข้าง เมื่อสาวๆหลายคนเห็นเซี่ยเฉาในชุดสีแดงพวกเธอต่างก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเซี่ยเฉาเห็นเด็กสาวมากมาย รอยยิ้มอันภาคภูมิใจก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา เซี่ยเฉาเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆเหรอ เฉินผิงสับสนเล็กน้อย แม้ว่าเซี่ยเฉาจะหล่อจริงๆแต่เขาไม่ใช่ดาราดังทำไมมีสาวๆมากมายติดตามเขา เมื่อได้ยินเสียงวุ่นวายของสาวๆเสี่ยวหลานซึ่งนั่งอยู่ด้านในก็เปิดม่านของเกี้ยวเจ้าสาวออกเล็กน้อยแล้วมองออกไปข้างนอก เมื่อสาวๆเห็นเสี่ยวหลานในเกี้ยวเจ้าสาว พวกเธอต่างก็อิจฉา เมื่อทีมจัดงานแต่งงานเข้าไปในประตูภูเขา ปรมาจารย์เหนือประตูภูเขาก็พูดอีกครั้ง วันนี้เป็นวันที่มีความสุขสำหรับคุณชายของเรา ประตูภูเขาจึงเปิดอยู่และทุกคนสามารถอาบน้ำในสนามที่เตรียมไว้ได้ น้ำในสระนี้คือ น้ำจากประตูภูเขาของเราสามารถบำรุงร่างกายรักษาโรคและสงบจิตใจได้และที่สำคัญยังทำให้ใบหน้าสวยใสอกฟูรูฟิตขึ้นอีกด้วย แต่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำในสระเท่านั้นและอย่าวิ่งไปรอบๆไม่งั้นอย่าโทษเรานิกายเทียนอู่ที่ไร้ความปราณี ทันทีที่ปรมาจารย์พูดจบเด็กสาวหลายร้อยคนก็ตะโกนและวิ่งกรูกันเข้าไป ไม่สามารถหยุดพวกเธอได้แม้ว่าพวกเขาต้องการก็ตาม ทันทีที่เฉินผิงก้าวเข้าสู่สำนักเทียนอู่ พลังชี่ที่อยู่รอบตัวเขาก็อู้ฟู่ขึ้น สิ่งนี้ทำให้ขนบนร่างกายของเฉินผิงลุกชันในขณะที่เขาดูดซับพลังชี่อันเข้มข้นนี้อย่างสิ้นหวัง เหตุใดจึงมีรัศมีอันแข็งแกร่งเช่นนี้ มันเป็นน้ำพุแห่งพลังชี่จริงๆเหรอ เฉินผิงทนไม่ได้ในขณะนี้และต้องการเห็นว่าน้ำในสระน้ำพุมีลักษณะอย่างไร แต่เฉินผิงรู้ดีว่าถ้าเขาวิ่งไปรอบๆในเวลานี้มันคงเป็นเรื่องง่ายที่จะถูกค้นพบ มันคงจะดีกว่าถ้ารอสักพักก่อนที่จะเข้าร่วมงานแต่งงาน ในตอนนั้นความสนใจของทุกคนจะถูกดึงดูด และเขาก็จะแอบเข้าไปตรวจสอบสิ่งที่เรียกว่าสระน้ำพุ ในไม่ช้าเฉินผิงและคนอื่นๆก็มาถึงห้องโถงหลักในสำนักเทียนอู่ ห้องโถงหลักมีขนาดใหญ่มากครอบคลุมพื้นที่กว่าพันตารางเมตรและได้รับการตกแต่งอย่างอลังการมาก อย่างไรก็ตามเวลาอันเป็นมงคลยังมาไม่ถึงทุกคนจึงได้พักอยู่ในห้องโถงใหญ่ชั่วคราวจนกว่าจะถึงเวลาอันเป็นมงคล หลังจากที่เซี่ยเฉากระซิบคำพูดสองสามคำกับต้าหลี่โถ และเขาก็จากไปโดยตรงและเฉินผิงก็ถือโอกาสเล็ดลอดเข้าไปเช่นกัน คุณชายทุกอย่างพร้อมแล้วเด็กสาวเหล่านั้นยังคงอาบน้ำอย่างมีความสุข หลังจากที่เซี่ยเฉาเดินออกจากห้องโถง ปรมาจารย์ที่เพิ่งพูดที่ประตูภูเขาก็กระซิบข้างหูของเขา ดี เซี่ยเฉายกมุมปากของเขา หลังจากที่ฉันดูดซับพลังงานหยินจากสาวๆเหล่านี้ฉันจะสามารถทะลวงผ่านร่างกายที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติของเสี่ยวหลานได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นแม้แต่พ่อของฉันก็ไม่มีใครเทียบฉันได้เลย หลังจากที่เซี่ยเฉาพูดจบเขาก็ค่อยๆเดินไปยังยอดเขาด้านหลังห้องโถง หลังจากที่เฉินผิงหลุดออกจากห้องโถง เขาก็เดินตามกลิ่นอายของพลังงานชี่และมุ่งหน้าไปทางด้านหลังของห้องโถง ในขณะนี้บนยอดเขาด้านหลังห้องโถงหลักมีบ่อน้ำพุธรรมชาติขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น และขึ้นไปมีน้ำพุที่มีพื้นที่เพียงไม่กี่สิบตารางเมตร มีน้ำไหลออกมาอย่างต่อเนื่องและน้ำที่โผล่ออกมาก็เก็บไว้ในสระน้ำพุแห่งนี้ บทที่ 732 หญิงสาวหลายร้อยคนถอดเสื้อผ้าและแช่ตัวในสระน้ำพุ บางคนสวมชุดว่ายน้ำและบางคนก็ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด เมื่อเฉินผิงซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินใหญ่บนยอดเขาแล้วมองออกไป ทันใดนั้นฉากตรงหน้าเนื่องจากดวงตาของเฉินผิงไม่ได้บอดก็เห็นเต็มเต็มตาดอกไม้สีขาวก็เกือบจะสดใสมีทุกไซส์มีทุกแบบให้เลือกชม แหมะเฉินผิงก้มศีรษะลงอย่างกระทันหันและพบว่าเลือดกำเดาของเขาไหลออกมาหยดหนึ่งตกลงไปที่พื้นซะงั้น บ้าชิบเฉินผิงรีบหยุดเลือดแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ฝึกฝนที่เป็นสายเซียน แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมความปั่นป่วนภายในของเขาได้เมื่อเห็นฉากนี้ แต่ไม่ไกลจากสนามพุเซี่ยเฉาสมชื่อจริงๆเขายืนเอามือไพล่หลังมองดูเด็กสาวหลายร้อยคนที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยตรงหน้าเขา โดยไม่มีร่องรอยของอารมณ์บนใบหน้าของเขาเลยสักนิด เฉินผิงค้นพบฉากนี้และยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเซี่ยเฉาไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไป เซี่ยเฉานั่งลงอย่างช้าๆและดูเหมือนว่ามือของเขากำลังวาดอะไรบางอย่างในอากาศ แต่ในไม่ช้าก็มีวังวนเล็กๆปรากฏขึ้นในอากาศภายในสนามพุ ในไม่ช้าหมอกสีขาวก็ลอยขึ้นมาเหนือศีรษะของหญิงสาวแต่ละคน จากระยะไกลดูเหมือนไอน้ำจะลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ หมอกสีขาวถูกกระแสน้ำวนกลางอากาศดูดอย่างรวดเร็ว เฉินผิงรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไอน้ำ แต่เป็นพลังปราณหยินของหญิงสาว ในขณะที่พลังปราณหยินถูกดูดออกไปอย่างช้าๆหญิงสาวบางคนก็เริ่มหน้าซีดตัวสั่นไปทั้งตัวและรู้สึกหนาวไปทั้งตัว อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะบำรุงผิวให้สวยและอกฟูรูฟิต สาวๆเหล่านี้จึงยังทนกับมันแช่น้ำต่อไปและปฏิเสธที่จะขึ้นฝั่ง เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็ได้แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ หญิงสาวเหล่านี้สิ้นหวังในชีวิต แต่เฉินผิงไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ในเวลานี้ ไม่เช่นนั้นเขาจะถูกเซี่ยเฉาค้นพบ โชคดีที่เมื่อหญิงสาวบางคนไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปและกำลังจะตายจากความเหนื่อยล้าของพลังหยินที่หายไปกระทันหัน ปรมาจารย์ชั้นยอดที่พูดที่ประตูภูเขาก็ปรากฏตัวขึ้น เอาละหมดเวลาแล้วเชิญออกไปได้คุณชายของเราได้เตรียมของขวัญอย่างพิถีพิถันสำหรับคุณไว้แล้ว ปรมาจารย์ชั้นยอดบอกกับสาวสาว ทันทีที่สาวสาวได้ยินว่ามีของขวัญพวกนางทุกคนก็เดินออกจากสระน้ำพุสวมเสื้อผ้าแล้วออกไปกับปรมาจารย์คนนั้นและหญิงสาวเหล่านี้ไม่รู้ว่าในเวลาเพียงครู่เดียวเมื่อกี้ความสวยความสาวของหลายคนจะหายไปเป็น10 ปีหรือแม้กระทั่งมีผลระยะยาวในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ หลังจากที่สาวๆจากไปแล้วเซี่ยเฉาก็เปิดปากของเขาและกระแสน้ำวนในอากาศก็ถูกดูดเข้าไปในปากของเขาโดยตรง 555 ยิ่งมีชี่หยินมากพอที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของฉันได้มาก เมื่อฉันดูดซับชี่หยินของเสี่ยวหลานฉันจะสามารถบุกทะลวงพลังยุทธระดับอู่จงและเหนือกว่าพ่อของฉันได้อย่างแน่นอน เซี่ยเฉาค่อยๆยืนขึ้นและหัวเราะอย่างตื่นเต้น เขาไม่รู้ว่าด้านหลังก้อนหินที่อยู่ไม่ไกล เฉินผิงกำลังเฝ้าดูทั้งหมดนี้อยู่ อย่างไรก็ตามในเวลานี้เฉินผิงไม่สนใจเซี่ยเฉาเลยสิ่งที่เขาสนใจคือน้ำพุแห่งพลังชี่ หลังจากที่เซี่ยเฉาจากไปแล้วเฉินผิงแทบรอไม่ไหวที่จะเดินไปที่น้ำพุ เมื่อมองไปที่น้ำพุที่ไม่มีก้นบึ้งเขาก็เอื้อมมือออกไปแตะน้ำ ทันทีที่มือของเฉินผิงสัมผัสกับน้ำพุ พลังชี่เช่นภูเขาไฟก็ปะทุตรงมายังเฉินผิง และเขาก็ดูดซับพลังงานชี่อย่างหิวโหย ต้องมีอะไรบางอย่างในนี้ ทันทีที่เฉินผิงสัมผัสน้ำพุเขารู้ว่าน้ำพุไม่มีพลังงานชี่ และแหล่งที่มาของพลังงานชี่เหล่านี้อยู่ในสระน้ำพุสำหรับสิ่งที่อยู่ในสระน้ำพุเฉินผิงไม่รู้แต่เพื่อให้สามารถเปล่งพลังที่อันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ต้องเป็นสมบัติ โดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเฉินผิงก็ถอดเสื้อผ้าและดำดิ่งลงไป ยิ่งเขาลงไปลึกเท่าใดพลังงานที่ก็จะยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเฉินผิงยังคงดำน้ำต่อไป ก้นสระก็เริ่มมืดลงเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าเขาดำน้ำลึกแค่ไหนแต่เฉินผิงรู้สึกว่าแรงกดดันต่อร่างกายของเขาเพิ่มขึ้น หากไม่ใช่เพราะร่างกายที่แข็งแกร่งของเขา ป่านนี้เฉินผิงอาจถูกบดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้นๆแล้ว บทที่ 733 เฉินผิงมีสมาธิและกลั้นหายใจดูดซับพลังงานที่รอบตัวเขาอย่างเงียบๆและไม่ได้ดำดิ่งลงต่อไปด้วยพลังที่เข้มข้นในตอนนี้ เฉินผิงมั่นใจว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างแน่นอนภายในไม่กี่วัน เพียงว่าเฉินผิงไม่มีเวลามากพอที่จะอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝน วันที่ 15 กรกฎาคมใกล้เข้ามาแล้วและเสี่ยวหลานยังอยู่ที่นั่นดังนั้นเซี่ยเฉาจะโจมตีเธออย่างแน่นอน หลังจากพักผ่อนได้สักพักเฉินผิงก็เริ่มดำน้ำลงไปต่อเมื่อความลึกของการดำน้ำลึกขึ้นเรื่อยๆก็ควรจะมืดลงเรื่อยๆแต่ด้านล่างก็เริ่มสว่างขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเงาดำก็เข้ามาหาเขาเฉินผิงขมวดคิ้วคือต้องรู้ว่านี่คือความลึกของสระน้ำพุ เมื่อเงาดำเข้ามาใกล้เฉินผิงก็พบว่ามันกลายเป็นเต่า กระดองมีขนาด1 เมตรนี่เป็นครั้งแรกที่เฉินผิงได้เห็นเต่าตัวใหญ่เช่นนี้ ดวงตาของเต่ามองอย่างใกล้ชิดไปที่เฉินผิงซึ่งเต็มไปด้วยความเกลียดชังและมีสัญลักษณ์บางอย่างวาดอยู่บนกระดองเต่าซึ่งเฉินผิงไม่เข้าใจ พลังที่มหาศาลนี้ปล่อยออกมาจากเต่าตัวนี้หรือเปล่า เฉินผิงยังมองดูเต่าที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างใกล้ชิดโดยไม่เคลื่อนไหว หลังจากที่เต่าเหลือบมองเฉินผิงสองครั้ง มันก็หันกลับมาและดำดิ่งลงไปโดยไม่โจมตีเขา ซึ่งทำให้เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่เฉินผิงติดตามอย่างใกล้ชิดเขาต้องการดูว่าเต่าปรากฏตัวอย่างไรในสระน้ำพุ แต่เฉินผิงเพิ่งว่ายน้ำได้ไม่กี่เมตรเมื่อเขาเห็นเต่ากลับมาอีกครั้ง แต่ในขณะนี้สัญลักษณ์บนกระดองเต่าเริ่มเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง ในไม่ช้าแสงสีทองก็ปกคลุมทั่วทั้งน้ำราวกับตาข่ายขนาดใหญ่ที่ห่อเฉินผิงไว้ตรงกลาง ค่ายกล ดวงตาของเฉินผิงเบิกกว้างทันทีขณะที่เขามองไปยังแสงสีทองที่กระพริบรอบตัวเขา นี่ไม่ใช่ความมหัศจรรย์ของเวทเหล่านั้น แต่เป็นค่ายกลที่แท้จริงของตระกูลฝึกเซียน มีคนวางรูปแบบค่ายกลบนกระดองเต่าได้อย่างไร เฉินผิงประหลาดใจมากแต่ก็แปลกใจเล็กน้อยเช่นกันในสระน้ำพุนี้มีคนวางค่ายกลบนกระดองเต่าจริงๆ เฉินผิงต้องการว่ายน้ำต่อไปแต่ร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทอง และเขาไม่สามารถรีบออกไปได้เลย ไม่ต้องว่ายลงไปเลยแม้ว่าเขาอยากจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ ในเวลานี้เฉินผิงรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย เขาไม่สามารถถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ใช่ไหม เฉินผิงหรี่ตาลงเล็กน้อยกำหมัดแน่นแล้วเหวี่ยงเต่าว่ายน้ำอย่างแรง เฉินผิงรู้ดีว่าตราบใดที่เต่าถูกฆ่า ค่ายกลก็จะถูกทำลายไปตามธรรมชาติ พลังหมัดของเฉินผิงทำให้เกิดเสาน้ำในน้ำ จากนั้นจึงกระแทกเต่าอย่างแรง บูม หลังจากเสียงดังเฉินผิงเพียงรู้สึกถึงแรงผลักถอยหลังมหาศาล แต่เต่าว่ายน้ำก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ หวดหวดหวด หลังจากที่เฉินผิงโจมตีเต่าการก่อตัวของกระดองเต่าก็เปล่งประกายด้วยแสงสีทองอีกครั้ง และคลื่นพลังงานหลายลูกก็พุ่งเข้ามาหาเฉินผิง สามารถมองเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ของพลังงานได้ชัดเจน เพียงแต่เฉินผิงถูกคุมขังอยู่ที่นี่ในขณะนี้และไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาเพื่อต้านทานการโจมตีอันทรงพลังเหล่านี้ ความเจ็บปวดเกิดขึ้นจากแขนของเขา เฉินผิงมองดูและพบว่าแขนของเขาถูกตัดออกอย่างช้าๆและทำให้น้ำในสระน้ำพุรอบๆเป็นสีแดง อย่างไรก็ตามน้ำพุเหล่านี้ที่เปื้อนเลือดของเฉินผิงดูเหมือนจะถูกกักขังอยู่ในรูปแบบนี้ และไม่สามารถแยกย้ายกันไปได้เลย เฉินผิงรีบปิดแผลด้วยมือในไม่ช้าบาดแผลก็ค่อยๆหายดีไม่มีเลือดไหลออกมาและรูปร่างบนกระดองเต่าไม่ได้โจมตีเฉินผิงอีก เพียงใช้ค่ายกลควบคุมเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาว่ายน้ำในสระน้ำพุ